ผมนี่หัวไชเท้า ก็ลองเปิดเปิดน้ำใส่หัวไชเท้านะครับผม นี่ ที่ทุกคนเห็นภารกิจของผมวันนี้ก็นี่ครับเปิดน้ำใส่หัวไชเท้านะครับผม นี่ ที่ทุกคนเห็นเนี่ย นี่ครับ พอดีพี่ชายแกกลับบ้านนะครับผมผมก็เลยมาเปิดแทนแกนะครับผมนี่หัวไชเท้า ก็ลองเกิดแล้วครับเกิดสวยแล้วครับนี่ก็เป็นแปลงที่พวกเรามาปลูกกันเองนะครับผม อยู่บนภูเขานะครับ เนี่ยผมจะเปิดอยู่ประมาณสองตัวนะครับ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งก็ค่อย สับ สับสองสับสองสับสองประมาณนี้ครับผมสับสองตัวสับสองตัวนะครับผมนี่ส่วนพวกพวกผู้หญิงก็จะตัดอย่างนี้ครับ ตัดใบ ตัดใบมันฝรั่งออกนะครับอันไหนที่ว่า อันนี้แล้วก็นี่ครับผมไม่ต้องนะครับผมตัดแต่ต้นที่เขียวๆนะครับผม งานวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมแล้วเดี๋ยวจะเอายามาใส่อีกนะครับกันหนอนกันแมลงนะครับ เนี่ย เกิดทุกรูเพราะว่าพวกเราเน้นเน้นปลูกกันเองนะครับผม เนี่ยเออประมาณนี้ เนี่ยเปิดน้ำใส่กันอยู่นะครับผม นี่ งานของพวกผมก็ ประมาณนี้ครับ งานวันนี้